ฮาลีฮาดาพันธ์วันข้างหน้ากับสำนักงานปปชประจำจังหวัดยะลานะครับณสถานีวิทยุสอปตนะครับ FM 103.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับทุกวันพุธนะครับบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงนะครับ วันนี้ทางสำนักงานปปชประจำจังหวัดยะลานะครับได้รับเกียรติจาก ท่านกรรมการปปจอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากที่ผ่านมาเราก็ได้เชิญท่านประธานกรรมการปปช มาแล้วนะครับแล้วก็กรรมการปปชนะครับในส่วนของวันนี้นะครับก็จะเชิญท่านกรรมการปปชประจำจังหวัดยะลานะครับท่านปิยพรมณีรัตน์นะครับท่านเป็น อดีตนะครับผอ.โรงเรียนบ้านลากอนะครับแล้วก็เป็นอดีตผู้บริหารสถานศึกษายะลาเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขต2นะครับวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้ในเรื่องของปปชนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของแน่นอนนะครับก็เป็นปัญหาใหญ่ๆของบ้านเมืองคือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะครับวันนี้เราน่าจะมาคุยเรื่องของ ปัญหาต่างๆต้นตอของปัญหาต่างๆในการคอร์รัปชันนะครับว่าทำไมมันยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับอยากให้อาจารย์ได้กล่าวถึง สภาพสังคม ในทัศนะของอาจารย์นะครับว่าตอนนี้สภาพสังคมในปัจจุบันของเราในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณน้องอย่างสูงนะฮะ จริงๆแล้วเป็นที่ทราบโดยทั่วกันนะครับว่าขณะนี้ สภาพ การในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศเราเนี่ย ค่อนข้างจะติดอันดับโลกแล้ว นะครับ จากแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย มันจะส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อสังคมเศรษฐกิจ การเมืองและโดยเฉพาะเสถียรภาพ การดำรงคงอยู่ของประเทศ นะครับซึ่ง สภาพปัจจุบันเนี่ย มัน ค่อนข้างจะ บอกได้ว่าชี้ไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนัก เพราะสังคมส่วนใหญ่เนี่ย ขณะนี้รับรู้ นะครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี ยอมรับว่า ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ก็ยังมีว่า ถ้าหากว่ามันไม่ได้เกิดผลกระทบกับตนเอง หรือว่ายังอยู่ในสภาวะที่ตัวเองยังไม่เดือดร้อน หรือยังรับได้ ก็คิดว่ายังไม่มีปัญหามากนักแต่แท้จริงแล้วเนี่ยในระยะยาว ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลเสียอย่างใหญ่หลวงครับ
อ๋อก็หมายความว่าประชาชนเรายังไม่ตื่นตัวหรือว่ายังไม่ตระหนักถึงปัญหาการคอร์รัปชันเพราะว่าตัวเองไม่รู้ว่าเวลาข้าการนักการเมืองระดับสูงทุจริตคอร์รัปชันแล้วตัวเองจะเสียยังไงบ้างใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือปัญหาว่ายังจับต้องไม่ได้นะครับอาจารย์ครับ
ครับ คือความรู้ในเรื่องของ การทุจริตคอร์รัปชันของภาคประชาชนเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยเพราะเป็นเรื่องไกลตัว เพราะยังมองว่าถ้าตัวเองยังดำรงคงอยู่ได้ ยังมีกินมีใช้อยู่ ก็จะมองไม่เห็นในเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการคอร์รัปชันตรงนี้ เพราะนั้น หน่วยงานที่เกิดขึ้นมาใหม่เช่นองค์กรอิสระอย่างปปชเนี่ย จำเป็นจะต้องขยายภารกิจออกไปให้ครอบคลุมถึงภาคประชาชนครับ
หมายความว่าสร้างการมีส่วนร่วมหรือสร้างเครือข่ายขึ้นมานะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วเหตุผลจริงๆอาจารย์ครับว่าที่ในแนวมุมมองหรือทัศนคติของอาจารย์ว่าเหตุผลที่ทำไม เขาต้องมีการทุจริตหรือว่ามีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นนะครับอาจารย์ครับ
แน่นอนที่สุดมันเป็นปัจจัยหลักพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้ว 2-3 เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่1ก็คือความต้องการอำนาจนะฮะ เมื่อมีเงินก็ต้องมีอำนาจ อันนี้อันที่1เห็นชัดเจน
ครับ
อันที่2ความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้น คือความร่ำรวยในหมู่ของคณะตัวเองทั้งญาติพี่น้อง หรือว่าเพื่อนในหมู่คณะ ซึ่งตรงนี้เมื่อมีความร่ำรวยก็สามารถที่จะกระทำอะไรอีกในอนาคตได้ อันที่3ก็คือชื่อเสียงเกียรติยศ ซึ่งจะได้มาจากการคอร์รัปชันได้เงินได้ทองมา ก็สามารถเข้าสู่ตำแหน่งต่างๆ อะไรได้มากมาย นะฮะอย่างที่เราเห็นว่ามีการซื้อส่งซื้อเสียงไปเป็น สภาผู้แทนราษฎร ใช่ไหมฮะ
ครับ
เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ไปสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีบ้างอะไรบ้างตรงนี้แหละฮะมันจะเป็น3ข้อใหญ่ๆครับ
ก็คือกิเลสทั้งหลายนะครับการต้องการอำนาจการต้องการความมั่นคง
ครับ
การต้องการเกียรติยศชื่อเสียงในสังคมให้เพื่อนยอมรับนะครับว่า
ต้อง
มี อำนาจหน้าที่มีเงินมีทองนะครับอันนี้ก็คือในมุมมองของอาจารย์ว่านี่มันเป็นเหตุผลที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้คนต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการก็ตามนะครับว่าไปทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ครับ
ต่อมาอยากอาจารย์อยากจะพูดถึงเรื่องของ การพัฒนาการของบ้านเราอะครับว่าเมื่อก่อนอาจจะมีการคอร์รัปชันแค่เล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับ 10% 15% ในมุมมองของอาจารย์ว่าตอนนี้การพัฒนาการของการที่คอร์รัปชันเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วอาจารย์ครับ
ครับ ผมไม่บังอาจจะบอกว่ามันเกิดการเลียนแบบหรือลัทธิเอาอย่างจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนี่จริงๆมันก็มีมานานแล้วล่ะตั้งแต่สมัยพุทธกาลนั่นแหละ เพียงแต่ว่า ขณะนี้มันมีการขยายตัวมากขึ้น มันมีประเทศต่างๆหลายๆประเทศที่เป็นประเทศตัวอย่าง นะครับ จำได้ว่าตั้งแต่หลังปฏิวัติ ของคณะปฏิวัติสมัยจอมพลสฤษดิ์เป็นต้นมานะ ก็เริ่มจะมีละ ช่วงนั้นก็จะเริ่มมีการทุจริตคอร์รัปชัน แต่มันก็ยังไม่มากมายเหมือนกับสมัยปัจจุบัน นะครับซึ่งสมัยนั้นก็อาจจะไปแบบ ในเชิงของงบประมาณหรือตามน้ำหรือใช้อำนาจหน้าที่ ที่ตัวเองมีอยู่ในฐานะคณะปฏิวัติครับ
ครับหมายความว่าไปใช้อำนาจนั้นนะครับไปแสวงหาประโยชน์เพื่อตนเองหรือพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นว่าการคอร์รัปชันน่ะมันไม่ใช่มาเพิ่งเกิดยุคนี้สมัยนี้ที่เรารับรู้รับยินข่าวมันก็เกิดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วใช่ไหมครับมันเกิดมาตั้งแต่จอมพลป.จอมพลสฤษดิ์อะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็มีมาตลอดนะครับก็แสดงว่าปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันก็เป็น
ครับ
ก็คืออยู่เป็นรากเหง้าของสังคมไทยมาตลอดใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผมถูกต้องครับ
ครับ ใน ส่วนนี้นะครับท่านผู้ฟังท่านไหนที่อยากจะโทรศัพท์มาพูดคุยหรือสอบถาม นะครับกับท่านกรรมการปปจ ยะลานะครับก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับ ในหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 073-203-888 นะครับ 073-203-888 นะครับเบื้องต้นเบรกแรกนี้นะครับเราก็แนะนำตัวนะครับท่านกรรมการปปจนะครับแล้วก็มุมมองทัศนคติในสังคมนะครับที่อาจารย์มองว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับเหตุผลเกิดจากอะไรพัฒนาการเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงนี้เราพักเบรกกันสักฟังเพลงสัก2เพลงนะครับช่วงหน้ามาพูดคุยกับท่านกรรมการปปจกันต่อนะครับ อี stop ก็ได้